ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ผู้สูงอายุลงทะเบียนเงินเข้าแล้ว เงินบำนาญชราภาพ สามพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทโอนล่าสุด ประกันสังคมจ่ายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ประกันตนเกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปีได้เงินผู้สูงอายุตลอดชีวิต สำนักงานประกันสังคม สปส โอนจ่ายเงินบำนาญชราภาพประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ผู้ประกันตนในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่กำลังจะเกษียณหรือผู้ที่ต้องการทราบสิทธิประโยชน์จากประกันสังคม ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพ สำนักงานประกันสังคม จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน โดยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้หากวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันหยุดราชการ เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ สปส จะเลื่อนการจ่ายเงินเป็นวันทำการก่อนวันหยุดแทน เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับเงินอย่างต่อเนื่อง ยื่นสิทธิประกันสังคมเมื่อไหร่ ได้รับเงินบำนาญชราภาพทันใจ สำหรับผู้ที่กำลังจะยื่นขอรับสิทธิเงินบำนาญชราภาพ หากยื่นขอรับสิทธิภายในวันที่ เจ็ด ของเดือน จะได้รับสิทธิในงวดเดือนนั้นทันที แต่หากยื่นหลังวันที่ เจ็ด ของเดือน จะได้รับสิทธิในเดือนถัดไปรวมงวดเดือนปัจจุบัน อย่างไรก็ตามหากเป็นเงินบำเหน็จชราภาพ เงินก้อน จะได้รับภายใน เจ็ดถึงสิบ วันทำการหลังจากได้รับการอนุมัติ ส่วนเงินบำนาญชราภาพหลังจากได้รับการอนุมัติแล้ว เงินจะโอนเข้าบัญชีภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนถัดไป คุณสมบัติผู้มีสิทธิรับเงินบำนาญชราภาพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ ต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ความเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม พนักงานบริษัท หรือมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนโดยสมัครใจ ต้องสิ้นสุดลง การได้รับเงินบำเหน็จ เงินก้อน หรือเงินบำนาญ รายเดือนตลอดชีวิต ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการส่งเงินสมทบ ส่งเงินสมทบน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สิบห้า ปี จะได้รับเงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อนครั้งเดียว ส่งเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป จะได้รับเงินบำนาญเป็นรายเดือนตลอดชีวิต สูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ประกันสังคมได้กำหนดสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพ โดยเงินบำนาญจะคำนวณจากร้อยละของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณ ซึ่งอัตราเงินบำนาญจะแตกต่างกันไปตามระยะเวลาการส่งเงินสมทบ ดังนี้ ส่งเงินสมทบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีจะได้รับประมาณ สามพัน ถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน ส่งเงินสมทบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปีจะได้รับประมาณ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ส่งเงินสมทบ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปีจะได้รับประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ส่งเงินสมทบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีจะได้รับประมาณ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน